น้ำมันมะพร้าวเนี่ยเป็นไขมันอิ่มตัว เวลาเคลือบอยู่เนี่ยมันจะไม่เกิดอนุมูลอิสระเวลาโดนแสงแดดนะครับ แต่ตัวเขาเนี่ยมีโมเลกุลที่สั้น ดังนั้นรังสี UV ก็สามารถเข้าไปในเซลล์ได้ จะเห็นได้ว่า ยาครีมทาผิวที่ป้องกันแดดนะครับ ถ้าบอกว่า suntan เนี่ยเขาจะผสมน้ำมันมะพร้าวเอาไว้ เหตุผลเพราะว่า บางคนต้องการผิวเข้มขึ้น แต่ไม่ต้องการให้เกิดอนุมูลอิสระ ดังนั้นเขาจะผสมน้ำมันมะพร้าวเข้าไปในครีมบำรุงผิวเพื่อป้องกันแดด ถ้าเกิดต้องการผิวสีแทนนะครับ ทีนี้ความสำคัญก็คือว่าจากงานวิจัยค้นพบว่า คนเราจะอายุยืนได้ก็ต่อเมื่อมีวิตามินดี วิตามินดีจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อมี 2 เงื่อนไขครับ คือ 1 มีคอเลสเตอรอลอยู่ในระดับที่สูงพอประมาณ หมายถึงว่าอัตราการเผาผลาญสูงร่างกายจึงสังเคราะห์คอเลสเตอรอลออกมาได้ดี แล้วเสร็จแล้วไปขั้นตอนที่ 2 คือต้องโดนแดด เพื่อทำให้เอาคอเลสเตอรอลนั้นไปสังเคราะห์เป็นวิตามินดี พอวิตามินดีสูงขึ้นนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นถัดมาอีก 2 ประการในระดับฮอร์โมน แล้วก็ในระดับ DNA ของเรา นั่นคือประการที่1เนี่ยจะทำให้ ฮอร์โมนที่สร้างการเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอที่เรียกว่า growth hormone ในรูปของสิ่งที่สังเคราะห์มาจากตับคือ insulin like growth factor 1 หรือว่า IGF-1 เนี่ยจะวิ่งหมุนในรอบร่างกายเยอะมากนะครับทำให้สามารถซ่อมพื้นที่อวัยวะต่างๆ กระดูกก็แข็งแรง ในขณะเดียวกันในระหว่างที่มีวิตามินดีเกิดขึ้นเนี่ยเราค้นพบว่า ในหางของโครโมโซมหรือ DNA เราเนี่ยนะครับมันจะยาวขึ้นได้หน่อย หมายถึงว่ามันขยายอายุขัยได้ คนโดนแดดจึงจะมีอายุขัยที่ยืนยาวกว่า ในระดับที่ไม่เกิดอนุมูลอิสระ ดังนั้นถ้าคนอยากจะดูหนุ่มสาวแก่ช้านะครับแล้วก็มีอายุยืนต้องโดนแดดโดยการ ไม่ให้เกิดอนุมูลอิสระในเวลาเดียวกัน ด้วยการโดนแดดไปด้วยและป้องกันด้วยน้ำมันมะพร้าวอีกชั้นหนึ่ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือได้วิตามินดี 2 ป้องกันอนุมูลอิสระในคราวเดียวกัน เพียงแต่ว่า มันดูดแสงได้ทำให้เนื่องจากผิวคล้ำแต่ไม่เกิดอนุมูลอิสระ ดังนั้นบางคนจะไม่อยากให้เกิดผิวคล้ำก็จะกลับด้านกัน นะครับด้วยการ ใช้สูตรโบราณก็คือน้ำมันมะรุมตอนเช้าแล้วน้ำมันมะพร้าวตอนเย็นสลับกันนะครับอย่างนี้ก็จะเกิดความสมดุลสำหรับคนที่ พอแล้วสำหรับวิตามินดีพอแล้วสำหรับแสงแดดนะครับแต่ถ้าคนต้องการแสงแดดเป็นสิ่งจำเป็นนะครับเพื่อสร้างวิตามินดีน้ำมันมะพร้าวตอบโจทย์ที่สุดครับ